วันนี้ขอนำเสนอตำรับยาฟ้าทลายโจร สมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งคนไทยใช้มาแต่โบราณ จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าสามารถบรรเทาอาการของโรคโควิดได้ ครับ ทำไมฟ้าทลายโจรจึงมีส่วนช่วยในการรักษาโควิด จากการศึกษาพบว่าฟ้าทลายโจรมีสารที่ชื่อว่าแอนโดรกาโฟไลที่สามารถยับยั้งการแพร่เชื้อโควิดได้ ทำให้ผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง แต่ก็มีข้อห้ามคือห้ามใช้ยาฟ้าทลายโจรในสตรีมีครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร และห้ามใช้ร่วมกับยาจำพวกยาลดความดัน ยาละลายลิ่มเลือด นี่เลยครับ ลักษณะของต้นฟ้าทลายโจร เราสามารถปลูกได้ที่บ้านของเรา เป็นสมุนไพรประจำบ้านที่มีสรรพคุณดีเยี่ยม เอาละครับ มาดูกันว่า สูตรตำรับยาฟ้าทลายโจรแบบสูตรโบราณ ที่มีวิธีรักษาสรรพคุณของสารต่างๆ ในตัวฟ้าทลายโจรได้ดีที่สุด จะทำอย่างไรมาดูกันครับ ขั้นแรกเราก็ตัดฟ้าทลายโจรมานะครับ ตัดมาทั้งต้น จากนั้นสูตรก็คือการตากในร่มนั่นเอง ใช้ระยะเวลาในการตากฟ้าทลายโจรในร่ม เป็นเวลาสามวันนะครับ การตากแดดที่แดดแรงๆ จะทำให้ตัวสรรพคุณระเหยออกไปจนหมด หรือเหลือน้อยมาก สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่คือวันที่หนึ่ง วันที่สองผ่านไปเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ การตากในร่ม และวันที่สามครบกำหนด ผมเอาพลาสติกมาคลุมดูว่ายังมีความชื้นจากใบอยู่หรือไม่ หากมีความชื้น ถุงพลาสติกจะขึ้นเป็นไอน้ำนะครับ จากนั้นเราก็ก่อไฟได้เลยจะเตาแก๊สเตาถ่านก็ใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นนำฟ้าทะลายโจรประมาณหนึ่งกำมือนะครับ มาเพื่อทำยาต้มฟ้าทะลายโจรนะครับ ใส่ไปทั้งต้นเลยครับ ทั้งก้านทั้งดอกทั้งใบ ใช้ได้หมดครับ แล้วใส่น้ำลงไปนะครับ กะปริมาณที่พอเหมาะกับจำนวนฟ้าทะลายโจรหนึ่งกำ เสร็จแล้วนำไปต้มได้เลยครับ ซึ่งเราสามารถต้มนานได้นะครับ ซึ่งการต้มนานจะเป็นการขับกลิ่นเหม็นเขียวออกไปนะครับ นี่ครับ เริ่มสุกใช้ได้แล้ว จากนั้นผมก็จะเทใส่ภาชนะ เพื่อพักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะได้น้ำฟ้าทะลายโจรเข้มข้นนะครับ สรรพคุณทางยาครบ สูตรนี้หากดื่มเพื่อการรักษาการลดไข้ ควรดื่มวันละสามเวลา เวลาละหนึ่งแก้ว ติดต่อกันไม่เกินสี่วันนะครับ ซึ่งหากท่านจะดื่มเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันก็ทำได้ แต่จะดื่มได้อาทิตย์ละสองวันเท่านั้นครับ และฟ้าทะลายโจรเป็นยาเย็นนะครับ เราจะไม่ดื่มตอนร้อนๆ รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยดื่มนะครับ ถ้าเหลือสามารถบรรจุขวดนำแช่ตู้เย็นไว้รับประทานวันอื่นได้ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือความขมนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยา ขอให้ทุกท่าน ปลอดโรคปลอดภัย ใช้สมุนไพรของไทยในการรักษาตัวกันต่อไป สู้ๆนะครับคนไทย เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน